กระผมนักเรียนนายร้อย Methee Klawkla ชั้นปีที่สาม เลขที่สี่ ตอนวตครับ ทัศนสัญญาณทางทหาร ท่าที่หนึ่ง เตรียมตัว ท่าที่สอง รวมพล ท่าที่สาม ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ท่านพร้อมแล้วหรือยัง ท่าที่สี่ ไปข้างหน้า ตามข้าพเจ้า ท่าที่ห้า มาหาข้าพเจ้า ท่าที่หก หยุด หยุดพัก ท่าที่เจ็ด ลูกขบวนหมู่แถวตอน ท่าที่แปด กระจายกำลัง ท่าที่เก้า ถูกโจมตีทางอากาศ ท่าที่สิบ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ท่าที่สิบเอ็ด ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร ท่าที่สอง เพิ่มความเร็ว ท่าที่สาม เริ่มยิง ท่าที่สิบสี่ หยุดยิง ท่าที่สิบห้า เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ ท่าที่สิบหก เตรียมปฏิบัติการ ท่าที่สิบเจ็ด ติดดาบ ท่าที่สิบแปด คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา ท่าที่สิบเก้า เลิกปฏิบัติการ ท่าที่ยี่สิบ สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ ครับ